เมื่อกี้กดผิด จะกดหยุด แต่เป็นกดปิด ตอนนี้แบงก์ก็เลยเปลี่ยนฐานนะคะ เปลี่ยนจากฐานเมื่อกี้ ทำไมต้องทำคลิป เพราะบางคนอาจจะ ก็มีบางคนถามว่า ถามว่าถามว่าถามว่า ก็ประมาณว่าจะถ่ายแมวหรือเปล่า นี่มันรับ หลับสนิท สอง สาม สี่ ห้า หก อันนี้ก็คือเสาอวนปูนะคะ รับแบบว่ารับ รับสบายใจมากอะ ไม้ที่เบ้งนอนอยู่ก็เป็นไม้วัดช่วงอวนนะคะ มีช่วงอวนกุ้งช่วงอวนปู เราก็จะดูขีด ค่ะ ก็รอลุ้นว่าเบ้งจะนอนได้ไหมนี่ ตอนนี้ก็คือเราจะเสร็จแล้วเลือกอวนแค่นี้แหละ เสาอวนก็คือนับตาไปเรื่อยๆนะคะ นับว่า ช่วงนึงมีกี่ตาก็เศร้าไปจน หมด พวกครูก็นอนอยู่เคๆ เมื่อกี้ไม่ใช้เบ็ดมดนะคะ คือโทรศัพท์ความจำเต็ม มันเก่าแล้วนี่ เสาอวนเสร็จแล้ว เดี๋ยวเสาเสร็จเดี๋ยวหั่นกองให้ดูทบพูนะคะ ถ้าคลิปไว้บางทีก็ เป็นความไว้ใจของเจ้าของแมวบางที่ คนอื่นเขาจะได้รู้ว่า แมวมันมีนิสัยแบบไหน คนที่เขารักสัตว์รักแมวเขาก็ เขาก็รู้สึกดีอะค่ะเขาก็ชอบดู บางทีก็ช่วยกัน แชร์ แมวเลี้ยงในเมืองกับเลี้ยงบ้านๆ แมวเลี้ยงระบบปิด เมื่อก่อนแบงก์ก็เลี้ยงแบบปิดนะ ปิดไม่ได้ไปไหนเลย เลิกงานมาก็เปิดประตูวิ่งเข้าบ้านแล้วก็ปิดประตู แบงก์ก็อยู่แต่ในบ้าน ตอนนี้แบงค์เดินไปนี่ก็ได้ บางทีนู้นแบงค์อยู่บนหลังคา นี่เสร็จแล้ว เซาอวนเสร็จแล้วนะคะอันนี้ก็เอาไว้มัด เวลาต่ออวน อืม เซาอวนเสร็จแล้วแบงก์ก็ยังนอนอยู่นะ เดี๋ยวจับกล้องนิดนึง นี่ นี่ แบงค์นอนอยู่ตรงนี้ อันนี้คือนอน นี่ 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 ไม่แน่ใจว่าเห็นชัดไหมนะคะเพราะมันเป็นกองหน้าแล้วก็ความโค้ง แล้วก็หยุดแป๊บนึง อันนี้คือแบงค์นอนจนเซาอวนเสร็จ ฝั่งนี้ก็เป็นทั่วภูนะคะ ทั่วภูก็ นอนอยู่เคเคกันนอนอยู่ใกล้ๆกันนี่ เด็กนี่กินหมาพุงเวลเลยนั่นนั่นเลยพุง พุงกระเนวกระเนวกระเนวโดนโดนโดน ทำมูดุกดิกดุกดิกดุกดิก นี่ อันนี้ทั่วภูทั่วภูเซตนี่มาครั้งนี้ ก็นอนเคเคกันนะคะนอนเคเคอ้วน มาครั้งนี้ครั้งนี้ก็คือเบ้ง เบ้งก็คือยังนอนไม่ตื่นนะ นี่ คุณชายเบ้ง สวนเสร็จแล้วเบ้งก็ ยังนอนขนสบายใจ ถ้ามีไม่ก็จะได้ยินเสียงเบ้งขนนะ โทรศัพท์ความจำเต็ม ก็อยากเป็นกำลังใจให้สำหรับ น้องแมวน้องแบงค์หรือว่า นี่ผู้ปกครองแมวก็ช่วยกดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะอย่าลืมนะคะกดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะความจำเต็มเลยปิดก่อนนะ สวัสดีเลยจ้ะ